ฮัลโหล สภาพคิ้วอุ้ยหนักเลยคิ้วขี้เหร่มาก คิ้วแบบว่าวิวคิ้วคิ้วแหว่งอ่ะอืม พอมีที่เขียนคิ้วมา แกสภาพโซดาก็อย่าไปตกใจนะชิวๆไปวันนี้ มาที่สระบุรีมาที่วันนี้มาหน้าพระลานนั่นแหละมาหามาแวะพาแม่มากินสุกี้พาป้าพาโกมาแล้วก็มีโอกาสมาแล้วข้างหลังร้านนี้เอง ใครรู้บ้างว่าร้านอะไร เขียนคิว ไม่ไหวเคลียร์นะทุกคนรู้ไหมว่าร้านอะไรนี่เห็นป้ายข้างหลังไหม อยากจะบอกว่าเพิ่งเคยมา ร้านแบบเลิศมากมีความแบบ บรรยากาศร้านคือดีมาก เราก็จะเจอสองคนนี้ปะ เจ๊อ่านคอมเมนต์ในโทรศัพท์ได้แล้วเหรอโมมึงเป็นอะไรได้ตั้งนานแล้ว บีเอามาให้กินด้วย คือแบบนี่เนี่ยบรรยากาศร้าน ชิลมากวันนี้น่ารักคือจริงๆอ่ะแต่งน้อยมาก คือพอจะไลฟ์ปุ๊บก็มาแบบมาแต่งหนักเลย นี่ นี่เห็นไหม นี่คือขนมเปี๊ยะออกรายการเยอะมากเลยแป้ว มีเหลือแค่นี้ไม่มีอะไรเลย พี่โซจำเขาได้ไหม อยากจะบอกว่า คือ นั่นแหละที่ในตู้คือเหลือแค่นั้นไม่มีอะไรเลยเพราะว่า ขายดีมากแล้วก็ร้านนี้นะคะ คืออยู่ที่พระบาทคือถ้าเกิดว่ามาพระบาทมามาไหว้พระมาพระบาทอ่ะคือก็ขี่เข้ามาจะต้องผ่านร้านเนี้ยคือกว้างใช่ไหมถ้าขี่เข้ามาในพระบาทคือ คือขี่เข้ามาทางวัดเลยอ่ะแล้วก็มันจะอยู่ทางซ้ายมือคือไม่ยากเลยแล้วก็แบบแต่ แต่จะต้องโทรมาก่อนนะทุกคนโทรมาก่อนว่ามีขนมไหมเหลือไหมเพราะว่าขายดีมากคือร้านขนมเปี๊ยะร้านแม่มดเนี่ยคือเป็นอะไรที่ คือดังมากแล้วก็ ซื้อยากมากเพราะว่าคือมันมีคิวแบบที่จะต้องแบบ รอรับรอรับรอรับทุกวันทุกวันฉะนั้นถ้าเกิด walk in เข้ามาจะไม่ได้ของนะจ๊ะถ้าเกิด walk in เข้ามาก็อาจจะได้ ก็อาจจะได้กินกาแฟกินน้ำกินอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดจะมาเอาขนมเปี๊ยะโซดาว่าไม่ได้นี่แต่ตอนนี้โซดาได้แล้วขอบคุณที่ร้านมากค่ะน่ารักที่สุดในโลกคืออันนี้คือนี่ อลังการมากแก นี่ขนมเปี๊ยะ คือจะบอกว่าคนที่กรุงเทพอ่ะ เขาไอ้นี่ด้วยนะเขาแบบพีนะเขาพีกันเลยนะเพราะว่ามันหาซื้อยากสั่งก็แบบยากเพราะว่ามันคนสั่งเยอะอะต้องรอเป็นเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์เกลือเนี้ยโซดาไม่เคยกินนี้นะงาดำอันนี้งาดำแต่ตัวโซดาไม่ค่อยชอบ ใส่ใส่ที่มีไข่เค็มอ่ะก็พยายามจะไม่เอาไข่เค็มอันเนี้ยมันจะมีเผือกมีถั่วแล้วก็มีงาดำแต่ว่า ก็แยกไปถั่วเผือกเอ้ยไม่ใช่เผือกงาดำเผือกไม่งาดำถั่วงาดำถั่วไม่งาดำแบบเนี้ย แล้วแต่ความชอบเลยว่าจะเลือกอะไรแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใครแบบพิเศษอยากซื้อให้ผู้ใหญ่ โซดาไม่ใช่สายขนมเปี๊ยะเท่าไหร่นะคิดว่าโซดาชอบกินขนมเปี๊ยะที่ไม่มีไข่เค็มแค่นั้นแหละประเด็นคืออย่างนั้นเพราะว่าจริงๆชอบเพราะชอบกินถั่วชอบกินเผือกแต่แค่ ไม่ชอบไข่เค็มแล้วแบบนี้ คือสำหรับแบบ พิเศษหน่อยอะสำหรับ เราอยากซื้อไปฝากผู้ใหญ่เป็นของของขวัญวันปีใหม่เป็นแบบว่าไปให้มันแบบคือเหมือนกับอยากให้มันดูแบบหรูหน่อยก็อย่างนี้ก็ได้ค่ะเพราะมันจะเห็นว่ามันรวมรสแม่คะ อันนี้แบบนี้คือรวมรสเหรอคะ แยกได้ อ่ะ แบบนี้แบบนี้ก็คือแบบเป็นไส้เลยว่าเราจะเอาไส้อะไรสวยเนาะคือแบบเนี้ย คือประมาณหนึ่งร้อยบาทได้ข่าวว่าไม่ได้ยินเสียงคุ้นๆคล้ายๆเราไว้ อยากจะมาชิมแล้วชิมดิบเวอยากกิน เขาบอกว่าแบบ คือโซดาไม่เคยมาที่ร้านนะแต่โซดากินประมาณสามสี่ครั้งแล้วเพราะว่า เหมือนกับมีมีคนซื้อมาฝากล่าสุดมาหน้าพระลานก็มีน้องที่ที่อยู่แถวเนี้ยค่ะเอาไปฝากที่ที่ร้านนี้ร้านสุกี้หน้าพระลานบ้านโซดา อุ้ยแกเอ้ย คือแบบ อุ้ยเปิดเจอไข่เค็มเลยแกว้าย เปิดเจอไข่เค็มเลยแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงหาก่อนว้าย เดี๋ยวหาที่ไม่มีไข่เค็มก่อน กวางมาช่วยดูหน่อยสิอันไหนไม่มีไข่เค็มอ่ะ มีความจะไม่เอาไข่เค็มเอ้ยนี่ไง อันเนี้ยโอ้โหมึงกวางดู อือนุ่มมาก
โบมากินเร็ว
กูอยากทำให้ทำกวางมึงไหมให้กล้องแบบ พอชิมกัน
อันนี้ไส้อะไรเผือกล้วน
อือหือ
ฟินไหม ฉันกินด้วย
อร่อย
มีการแย่ง
อร่อย
เอาเผือก
นี่นี่
เอาเผือก
นุ่มมากอืมนี่เลย
เอาเผือก เอาเผือก
อร่อยมากคือปกติกินอร่อยอยู่แล้วแต่นี้มากินแบบสดๆใหม่ๆโคตรอะ
คุณแม่บอกว่าปั้นสดแล้วคือชั่งน้ำหนักแบบเป๊ะมากนะคะ
นี่ไหม
ใช่ ต่อลูกต่ออะไรเลย
อร่อยมาก
เออ
โคตรอะเป็นลม อือหือ
นุ่ม
อร่อยมาก
อ่ะอ่ะ
โคตรอ่ะ
ฉันจะต้องกินด้วย
คือปกติเรากินอ่ะก็ชอบอยู่แล้วนะ
แบ่งกันคนละครึ่งเนาะ
แต่ว่าอันนี้มันอร่อยกว่าเพราะว่าเหมือนมันใหม่ๆด้วยป่ะยิ่งยิ่ง
สดสดไง
สดสดเลยไงอืม
กวางลูกอันเนี้ยมันร้อนๆด้วยอ่ะ
หรอเอ้ยเอาร้อนๆเอาร้อนๆอุ้ยดูดิ
อือหือ อันนี้เผือก
ไส้แบบว่าแล้วแป้ง
ไม่
นิ่มเนาะแป้งนิ่มเนาะ
แบบอือหือ
ไม่ชอบเลยเรือ
แป้งนิ่ม
แต่ขอแบบอยากให้ดู
อืมอร่อย
หน้าร้านอ่ะอร่อยมาก
อืมอร่อย
พี่เหรอ จะไม่ไม่ไม่แนวน้ำไม่ไม่ต้องเลยอ่ะน้ำเปล่าอยู่ในรถมี เดี๋ยวจะดำไม่โอ้
นุ่มเนาะ
นุ่มมาก กวางขอลองให้มันซิมไอเนี้ยมันเหมือนมันโอ้ยอู้เหมือนอุ่นๆไม่ไม่อันเนี้ยไข่เค็มแหวกไปแล้วอันเนี้ยเฮ้ยไหนวะที่กี้กูเปิด
นี่นี่ไข่เค็มอันนี้อันนี้ถั่วล้วน
ไม่ใช่ เออเออนั่นน่ะนะ
เอาที่มันร้อนๆที่มึงบอก
หืมทุกคนโคตรอร่อยอ่ะ ลองชิมดู
มีไส้อะไรบ้างคะพี่อ่ะ นี่
โซดาว่านะกล้องแหวกให้ดูดิอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งขอดูแบบแหวกแล้วตัดหน่อยได้ไหม
ถั่วล้วน ถั่วไข่เค็ม
ดูดิทุกคน
คือแบบ เกลียดเกลียดเกลียดแปลกอ่ะทำไงไม่มีแปลกป่ะ
เออทำไมวันนี้มีแฟลชอ่ะ
มันมีตลอดเลยไม่เป็นไรแต่มันก็โอเคอะ พอละพอกินได้
สุกี้มา
คุยแบบ หูเดี๋ยวกูเอง เฮ้ยแต่
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเว้ยความมึงกินอันนี้ดิมันจะรู้เลยว่าแบบว่า
อืม
มันร้อน
ละเอียดละเอียดมาก
ๆคืออร่อยมากเลยอ่ะอันตะกี้อันเนี้ยเนาะมันเหมือนมันใหม่ๆร้อนอืสุดอลังอ่ะ นี่เดี๋ยวจะลองชิมอันนี้เพราะยังไม่เคยชิม งาดำอันนี้ยังไม่เคยกินคือมันจะมีแบบถั่วล้วนถั่วถั่วเผือกเอ้ยไม่ใช่เป็นอะไรถั่วเผือกแล้วไม่ใช่ไหม <laughs> ถั่วล้วนตัวมีกี่ไส้ไหนมาพูดให้กันฟังหน่อย ห้าไส้คือ ถั่วไข่ ถั่วล้วน เผือก งาดำมันม่วงอ๋อเผือกก็คือไม่ได้ใส่ไข่เค็มอยู่แล้วโดยเป็นอืมยังว่าอยู่ มันม่วงมันม่วงมีมันมันม่วงวันนี้ไม่มีค่ะนี่ดูดิดูแบกออกมาดิ คือไอ้แป้งๆน้อยมากเลยอ่ะ อืม ฟังงาดำปกติไม่ไม่ชอบนะอันนี้อร่อย อืมลองชิมดิ ปกติผมไม่ค่อยชอบงาดำแต่อยากรู้ว่ามันรสชาติประมาณไหน
ฉันเอาหมดเลย
อืมลองให้กูหน่อยนึงกูต้องการ อร่อยอ่ะ คืออืม ฟังนะใครชอบไข่เค็มนี่อย่างกี้กูแหวกมึงมาดู แหวก มึงดูดิกูแหวกแล้วก็ดู
อืมหอมโอ้ยดูเป็นลูกๆเลย
แล้วนุ่มแม่ ดูดิ
อืม
สุดสุดพลัง เดี๋ยวเอาอีกอุ๊ยตายละเครียดมากเลยอะ เครียดมากเลยกินให้หมด กินกินอีกสองลูกกำลังดีนี่ชอบความเป็นอย่างเงี้ยความเป็นแป้งที่เป็น ลูกแป้งอะไรอ่ะมันมีความยืดยืดอ่ะอืม อร่อยมาก ขอบอกว่าคือถ้าจะมา ต้องต้องโทรมาก่อนนะเพราะบางทีมันจะไม่ได้ของนะเพราะว่า เหมือนกับว่าต้องสั่งก่อนเพราะว่าออเดอร์เยอะจริงๆเขาบอกอันนี้แบบโซดาแบบคือบอกบอกพี่เขาไว้ว่าจะเข้ามา อืม อังคาร พุธพฤหัสเสาร์ ไว้อังคารพฤหัสเสาร์ มีขนมปังสังขยา โซดา ก็ได้กินแล้วนะมีคนเอาไปให้ ใส่หัวจะมันดี มาก ฮึไว้ ขอกินก่อนกวาง ไม่ได้นะวันนี้ หอยลูกดึงพอร้อง เปิดทุกวันไหมตัว ทุกวันแต่ว่าอย่างที่บอกนะทุกคนทุกคนต้องตั้งสตินะคือต้องบอกว่าต้องโทรมาก่อนนะเดี๋ยวไม่ได้นะไม่ได้มาด่าโซดาไม่ได้นะ คือเพราะว่า เขามีออเดอร์อยู่ทุกวันคือที่กรุงเทพเขาพีเลยนะที่แพลทินัมเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อของเขาพีแม่บอกว่ามึงไม่มาช่วยอ่านกูลืมอ่านเลยกูตายลืมแล้ว ขนมเปี๊ยะโกไข่ที่จังหวัดสงขลาก็อร่อยใช่แต่ละที่ก็มีอร่อยเนาะ แม่ดูบอกว่ามันเป็นขนมเปี๊ยะแป้งสดค่ะหรอใช่หรอตัวอืม อืมอร่อยมาก น้องเล็กน้องเล็กลองอ่านมั้งดิ เฮ้ยอร่อยมากเว้ย คนในพื้นที่ยังไม่ได้กินเลยครับว้าย อืมบอกแล้วนะจะบอกว่า จะบอกว่าอะไรไหมจะบอกว่าโซดาก่อนนั้นเนี้ยที่ยังไม่ได้แบบมานี้เนี่ย กูโทรมาประมาณเจ็ดพันกว่ารอบไม่เคยรับ แบบสายไม่ว่างนี่นะปวดหัวมากกว่าจะสั่งละเอียดมาก เขาอร่อยอะ มาก ไม่คิดว่าร้านจะดีเท่านี้นะอืมมี อืมน่ารักมากเลย
ชอบตรงนี้มาก
แอบ
ให้ตรงนู้นอีกตัวนึงแล้วโป่งๆอ่ะ
อืม ถ้ามาตอนคืนกูวิ่งอืม นี่มา ที่นั่งนั่งนะไหม ตัวโซดาเองอ่ะอุ้ย คือวันนี้โซดาไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจจะมาตรงนี้แต่พอนึกได้ไงแล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ย สั่งสั่งสั่ง แล้วด้วยความที่แบบ มาเวลามามาที่แถวบ้านจะไม่แต่งตัวสภาพทุเรศมากหน้าก็ไม่แต่งรีบแต่งหน้าเลยมึง แล้วก็มีขนมไทยนี่ คือในตู้เย็นอ่ะเหลือแค่นี้เพราะอะไรไม่มีอะไรแล้วเพราะว่า ตัวที่ว่าบอกว่าถ้าเกิดสั่งตอนเนี้ยพิวได้เป็นเมื่อไหร่นะ คือถ้าสั่งตอนนี้ได้เป็น ที่สิบเจ็ดแล้ว วันนี้สิบเจ็ดแล้วอ่ะคือแบบคือบอกแล้วให้โทรมาก่อนนะเดี๋ยวให้เบอร์เดี๋ยวนี้ยังรับเบอร์ มันเป็นงานมือ คือตัวเดี๋ยวนี้เบอร์เบอร์คือเบอร์นี้เหรอ รับไหมรับไหม คือนี้นะนี่เดี๋ยวให้ดูเลยจะได้เอาเบอร์ไปด้วย ตัวโซดานี้แบบ ยังสั่งไม่ได้เอางี้ดีกว่ากูนี่สั่งไม่ได้เนี่ย กูโกรธมากเลยตอนแรกอะ จริงนี่นะจ๊ะร้านเนี่ยขนมเปี๊ยะบ้านแม่มดมีเบอร์โทรนะ ศูนย์แปดห้าเนี่ยหนึ่งแปดห้าสามเก้าหนึ่งหก แล้ววันนั้นกำลังจะนินเลยกำลังจะนินทาเจ้าของเลยมึงมาอยู่ในไลฟ์กูเกือบตายแล้วนะ วันนี้เขาเตรียมเอาน้ำร้อนมาสาดแล้วนะ วันนั้นกูพูดถึงแบบก็ไม่รู้นะ โทรมาแล้วไม่ค่อยรับแล้วโกรธมาเฮ้ยแต่ตอนนี้มันดีมากเลยมีความสุขนี่สำหรับ ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อไปฝากแบบ ผู้ใหญ่ ได้เลยเพราะว่าแต่เราเราชอบ feel อย่างนี้เนาะเราชอบ feel อย่างเงี้ย มันคือแบบ ใครกินไข่เค็มเนาะ เฮ้ยกูแหวกหน่อยนึงว่ะเฮ้ยก่อนขอนี่เอาออกก็ได้เนาะ เดี๋ยวไปให้ป้าไง อืม ปวดหัวว่ะ เชื่อมากอร่อยมาก โอ้แต่แล้วปวดหัวเหลือมันม่วงยังไม่ได้ชิมเดี๋ยวมีโอกาสต้องมาชิมนะโดนแน่ วันนี้อยากถ่ายให้ดู ทางนั้นนี้หน้าตาอุบาทมาก ไปแต่งหน้าในรถมาตะกี้นี้ เพราะอะไรคืออยากให้เห็นบรรยากาศร้านแล้วก็อยากให้รู้ว่าแบบ ที่ ใช่ไหมคือเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นของที่แบบอยู่ใกล้ๆบ้านสดาสดาไม่ค่อยได้แนะนำของแถวบ้านแม่งไม่รู้เว้ยมีคนมาบอกอือหือไอเราก็แบบมัวแต่ไปกินที่อื่นของบ้านเรานี่เจ๋งสุดเลย อารมณ์เสียแกนี้มันจริงแต่สดา เฮ้ยเหลืออีกครึ่งนึงก็เอาไปให้หมดเลยไม่เป็นไรหรอก กินให้หมดหมดไป เอาแดงๆออกหน่อยนึง จบ พอดีมาก วาง เราเคลียร์ยัง เคลียร์จัดตรงแต่ตังเรียบร้อย วางมันเจ็บใจถุงให้หน่อยนี่ นี่คุณแม่ใจดีมากคุณแม่ไปไหนแล้วเนี่ยอยู่คุณแม่ ลองดูให้หน่อยนะ แอบดูคุณแม่ก่อน คุณแม่อยู่หรือเปล่า คุณแม่ไปไหนอะคุณแม่หมดคุณแม่เจ้าของร้าน แม่มุก คือ โอ้สวัสดีค่ะนี่
คุณแม่ชอบคุณแม่ชอบดูหนู
เจ้าของร้าน ขอบคุณมากเลยค่ะโอ้ยแบบขนมอร่อยจริงๆหนูหนูแบบหนูพลาดมากเลยที่แบบเป็นคนที่ละลีแต่ว่าแบบรู้ช้ามากรู้ตอนนี้แบบเขาไอ้นี่ไปแล้วสั่งไม่ได้สั่งช้าหนูโทรมาบ่อยมากแล้วหนูหนูไม่เคยได้ของเลยหนูยังบ่นแอบบ่นวันนั้นพี่มดเข้าไปในไลฟ์หนูยังบอกว่า
ใช่นั่งดูแม่ชอบดู
อืมขอบคุณมากเลยค่ะร้านนี้เปิดทุกวัน
ทุกวันลูก
แล้วไส้ที่บอกว่ามันม่วงค่ะวันนี้คือมันจะมันจะมีทุกวันบ้างหรือว่า
วันเนี้ย มีมีทุกวันแต่ว่าเออวันนี้มันหมด
อ๋อมันหมดวันนี้แต่คือปกติมีทุกวัน
ใช่มีห้าไส้มีทุกวันลูกมีทุกวัน
ห้าไส้มีทุกวันคือแล้วแต่เลยว่าเราจะชอบชอบบอกว่ามีไข่เค็มหรือเปล่าแต่ต้องโทรมาสั่งก่อนนะเพราะว่าตอนนี้คิวมันเริ่มเขยิบไปเรื่อยๆแล้ว
ห้าห้าถึงเจ็ดวันนะลูกแล้วก็ใกล้ๆกุจีนเนี่ยหนึ่งเดือนเลย
ห้า โอ้โหคือคือกว่าจะได้ของก็คือเราต้องสั่งก่อนห้าถึงเจ็ดวันแล้วถ้าเกิดตรุษตรงตรุษจีนนี่คือเป็นเดือนนะจ๊ะบอกก่อนนะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวมาเข้ามาแล้วไม่ได้ของแล้วมาบ่นไม่ได้นะ แล้วแล้วคือ
<laughs>
จะบอกว่าที่บอกว่ามันนานเพราะว่าปั้นมือ
ใช่งานมือลูกงานมืองานเรา
งานมือนะคะ
ใหม่ๆสดๆทำ
จริง
กันวันต่อวัน
จริง วันต่อวันเลยแล้วแบบคือต้องต้องมาชิมอ่ะมันนุ่มมากๆเลยหนูรู้มาว่าที่แบบกรุงเทพเขาพีกัน
อืม
เขาเหมือนกับว่าเอาไปขายกันเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่
รับไปขายโอ้โหแบบสดายังแบบว่าจริงเหรอเราไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าคือวันนี้ได้มากินที่ร้านแล้วแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวสดาต้องมาแวะอีกแน่นอนนี่เปิดนานแค่ไหนคะคุณแม่
เอาเปิดที่นี่หรือที่ว่าเปิดมาเลย
ถ้าเกิดที่นี่เหรอคะ
ที่นี่ก็เพิ่งจะย้ายมาได้สองเดือนถ้าบ้านเก่าอะเป็นสิบสิบปีอะลูก
อ๋อ อ๋อ แล้วก็มีขนมปังสังขยามีบางวัน
บางวันอาทิตย์หนึ่งมีสามสามสามครั้ง
อาทิตย์หนึ่งมีแค่สามวันนะคะต้อง
อ่าอังคารพฤหัสเสาร์
อังคารพฤหัสเสาร์เลือกวันมาให้ถูกนะเผื่อบางทีอยากจะชิมอะไรก็แบบลองถามก่อนดีกว่าค่ะเพื่อความแน่นอนเนาะแล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะคุณแม่
แปดโมงปิดสองทุ่ม
แปดโมงปิดสองทุ่มมีโอกาสมานะ
มาเที่ยวกันนะลูกมาเที่ยวมาไหว้พระแล้วก็แวะมาที่บ้านเรานะอ่า
มาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวใช่แล้วก็มาแวะ อืมขอบคุณมากนะคะคุณแม่
จ้า อย่างดีจ้า
น่ารักมากเลยมีขนมไทยด้วยนะทุกคนมีทองหยิบทองหยอดฝอยทองและนี่ตรงนี้โซนนี้ เห็นไหม กล่องเท่าไหร่ คืออยากจะบอกว่าไม่แพงเลยนะ คือนี่อันเนี้ยกล่องกล่องละร้อย หนึ่งร้อยบาทสำหรับไปแจกเขาได้เลยและอันเนี้ยสดาคิดจับน่า หกเจ็ดสิบอะประมาณเนี้ย ซึ่งแบบจะได้เห็นคนเอาไปพีกันอะขายประมาณ เท่าไหร่วะ ร้อยหนึ่งนะอืมประมาณร้อยหนึ่งเพราะว่าเหมือนกับว่า คือ ถ้าบางคนอะเขาเขาไม่ซีเรียสในการที่เขาต้องมารอของหรือว่ามาซื้อเองหรือว่าสั่งอะก็ไปสั่งที่เขาพีแต่เราไม่รู้นะว่าใครพีก่อนนั้นเนี่ยเจเบียร์เล่าให้ฟังว่าแบบไปที่พลาตินัมเขามาถามเจเบียร์ว่าแบบอยู่สระบุรีอะฝากซื้อขนมร้านบ้านแม่มดได้ไหมคือกูงงมากเลยกูไม่รู้จักแต่ว่าตอนหลังตอนนี้หลังๆรู้จักแล้วกินบ่อยเหมือนกันพวกนั้นไปไหนเดี๋ยวแอบกินอีกชิ้นนึง ได้ป่าวะเขาจะด่ากูไหมเนี่ย คือเขานี่คือกวางนะเพราะเดี๋ยวต้องไปกินอะไรต่อหุยมันอร่อยมากจริงๆบอกตรง คือด้วยความที่แบบสดาไม่ชอบไอ้นี่ด้วยไงไม่ชอบไข่เค็มอะแล้วพอเผือกเพิกมันไม่มีไข่เค็ม มันดี หลายๆคนต้องรู้จักร้านนี้แหละกล่อง ของดีต้องรอเออคือถ้ามันไม่อร่อยอะแกมันไม่ต้องมีใครมารอมาพีอะไรอย่างเงี้ยหรอก จริงมั้ยล่ะ อืมมันอร่อยอะ แป้งที่มันเป็นอย่างเงี้ย เขาบอกแป้งสด คือถ้าเข้ามา walk in เข้ามาไม่ได้ ต้องแบบ สั่งไว้ก่อนตอนเนี้ยห้าถึงเจ็ด อย่ามาเลยเพราะว่า มาแล้วจะเสียเที่ยวอย่างน้อยก่อนรู้ว่าจะมาก็ สั่งก่อนอะ แล้วเขาปั้นมือด้วย กูแอบกินอีกแล้ว ไปไปไป กูแอบกินอีกแล้ว ไม่ไหวอ่ะเฮ้ยมันเจ็บแน่กูหมดแน่
เอาเอาแบ่งไปเดี๋ยวไปให้นั่นเลยไหม
อืม นะคว้าไม่งำอะไรบอกจะมาให้ เดี๋ยวเราไปละจะหาเวลาแบบ
หรือหรือหรือจะเอาถั่วไอ้ถั่วไข่เค็มให้
เฮ้ยต้องเหลือให้เขาบ้างนะเดี๋ยวไปฝากน้องเตยประวัน
ทางนู้นใช่ไหม
อร่อยมากทุกคนโซดาไม่ได้ได้อะไรด้วย
ก็เดี๋ยว
เขาไม่ได้ใช้โซดามารีวิวนะโซดามารีวิวเองอย่างที่บอกคือมันอร่อยมากแล้วคือแบบเขาน่ารักมาก คือแบบเขาดูโซดาแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนให้ขนมโซดาเหมือนกับว่าแบบเพราะว่าแบบตัวโซดาไม่ได้สั่งก็ไม่ได้ของดีนะที่แบบเขาทำเอาไว้จะไปให้ คนที่สั่งไว้แล้วเขามาแบ่งให้ก่อนเขาทำใหม่ คือแต่ทุกคนต้องต้องแบบ ไอ้นี่นะต้องสั่งก่อนนี่นี่เดี๋ยวโซดาจะให้ดูว่ามันมายังไงคือมันมาง่ายมากเหมือนเราโอ๊ยไหนวะ คือเหมือน เนี่ยร้านจะอยู่อย่างเงี้ย ทางไปวัดพระบาท คือเข้ามาเหมือนจะมาไหว้พระอ่ะเนี่ยแล้วก็จะผ่านอยู่ซ้ายมือเลยอ่ะคือแบบบ้านแม่มดเนี่ย คือแบบร้านน่ารักด้วยอาบน้ำยังเฮ้ยแกจะมาเป็นคนอย่างนั้นวะ นี่ ทำไมว่าฉันอย่างนั้นล่ะ ฉันก็แค่แต่งตัวกากๆตามภาษาแกฉันอยู่บ้านนี่จะบอกให้ตอนแรกไม่แต่งหน้าด้วยนะคือนี่คือแบบไปนั่งแต่งหน้าในรถเพื่อจะมาถ่ายวิดีโอเพราะก็ไม่ได้กะดูสภาพอุบาทและอ้วนด้วย น่าเกลียดมากแกแต่อยากมาจริงๆไงถ้าไม่มาถือว่าแบบคือไม่ได้ไลฟ์ที่เนี้ยถือว่าผิดเลยเพราะว่าแบบอยากให้เห็นแบบ เฮ้ยมึงให้กูแล้วมั้งสิไปดีกว่ากวางจะแย่งขนมแล้วดูดิสองคนนี้อะไรมีการหยิบหยิบจบหยิบแย่งแย่งแย่งกันอะ
หยิบยาวสอง
อะไรอะไม่ได้นะ
แบ่งแล้วแบ่งแล้ว
วางถุงกาวลง
นี่ของภูเก็ตนะคะ
เอา
เอ้ยของกูนะคะ
นี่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 เอาถั่วล้วนใช่ไหม
เขาเอาทุกอย่างโก
อ๋ออ่ะอ่ะ
โอเคกันมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนนะมีเรื่องมีเรื่องมีเรื่องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนแป๊บหนึ่งฝากไว้ด้วยนะกับร้านบ้านแม่มดโทรมาแล้วกันนะโทรมาก่อนโอเคบวยจุ๊บ
เดี๋ยวจะได้แบ่งให้เลย